สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มาเดินเข้าป่าอีกแล้วนะคะ พาทุกคนมาเก็บเห็ด ในบรรยากาศที่ร้อนมาก โอเค เราไปดูก่อนว่าเราจะเจอเห็ดไหมเนาะ ไปด้วยกันค่ะ จ้า เห็ดแห้ง <laughs> โอ้ย เห็ดแห้งก็ไม่เป็นไรเก็บได้คือเก่า เก็บได้คือเก่าแล้วเนาะเก็บไปหลกจ้าสิได้อยู่ได้ หลายๆมือแน่จังสีละดี บ่เปียก บ่ซ้ำเนาะ บ่เน่าจ้ะ อยู่ได้โดน พี่ดาวเราอ่อนฟ้าวออกหนาไปเลย เรารู้ว่า อันข้างหน้ามีเห็ดเราเคยได้ไง อืมแต่บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เราอยู่แถวนี้เราก็ได้คือเก่า บ่เฝ้าบ่ได้เฝ้า ดอกจ้ะเก็บ เก็บไปเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง นะเห็ดหนังไก่ อืม นี่ละมาสองคนมันอันซ่าบ่ได้ไหมจ้ะ บางมือมา เก็บ มาเข้าป่ามันก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอคันเฮา ค้าแต่ถ่ายวิดีโออยู่เขาก็เก็บเอาเห็ดไปหมด เพราะว่าเขาก็ เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บเนาะเขาก็ บ่ได้ถ่าเฮาไงเขาออกหน้าไปพวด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  เคยพาเขามาไงเขาก็ฮู้ว่ามองไหน มองใดมีมีเห็ดจังซี่เขาก็บ่ถ่าไง อืม จ้า ไปต่อ เจอเห็ดหนังไก่อีกแล้ว เห็ดหนังไก่ก็แห้งตามเขาเนาะ <laughs> แห้งคือเพิ่นเนาะ เป็นหยัง เก็บไปให้หมูจ้ะเก็บไปแช่แข็งไว้ เอากลับไทย นี่จ้ะ เพิ่นไปก่อนเพิ่นก็บ่ได้ดอกจ้ะ นี่ เขาก็ได้คือเก่า บ่เป็นหยัง ทางนี้ก็มี นี่เด้ เขาบอกว่า เดี๋ยว วันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ฝนสิตกหนัก กะสิ ป่าก็คงสิดีขึ้นกว่านี้แล้วเนาะ ปีนี้อัน มีโรคมีภัยเนาะจ้ะเนาะ คนก็เลย ตกงานตกงานกับคนเขาป่าหลาย ทั้งฝรั่งเขาก็เขาเขาก็มาหาเก็บกินเองก็มีจ้ะ เอาเห็ดไปขายในตลาดกะ เพิ่นก็ว่าฉันก็ไปเก็บนะบ้านฉันอยู่ในป่าแต่ฉันหาเห็ดไม่เจอเลยเธอไปหาที่ไหนวะ <laughs> บางคนกะคนเฒ่ามาซื้อกะหรือตนเล่าเนาะกะ แถมให้เล่าไปอีก <laughs> แล้วก็ว่าเอ้ยเธอทำไมเธอใจดีจังวะ ก็จักสิว่าจังใดเนาะว่าเอ้ยฉันสงสารเธอก็บ่กล้าเว้า <laughs> ก็เลยอัน ก็เลยแถมให้เขาไปก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกฉันมาฉันหาเก็บเองว่าซั่น ก็แถมให้เราไป โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน จ้ะขึ้นดอกตุ่มๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ ดอกน้อยก็บ่เป็นหยังเก็บได้คือเก่า โอ้ย เมื่อยแห้งเนาะมื้อนี้ฮ้อน แดดมันฮ้อนจ้ะ ดอกกำลังดี ตุ่มๆแซ่บ ดอกน้อยๆ จงไว้ให้เขาได้ฝนเนาะจ้ะเนาะอันนี้เนาะ บ่เก็บละ นี่จ้าเห็นไหม ได้อีกแล้ว นี่เห็นไหม เก็บยาก ล่ะเห็นบ่พูน เป็นเม็ดเม็ดเม็ดน้อยๆพุ่นน่ะอยู่ข้างล่าง ผู้ใดเอาอัน นี่มาปิดบ่ฮู้ เขาเปิดไปเจอพอดี เขามาเอาของเขาบ่เนาะ เขาปิดเอาไว้ อืมน้อยๆอันนี้ไว้ให้เขาได้น้ำฝน บ่เก็บเขา ปกไว้ก็เห็นคือเก่าล่ะเนาะ เก็บไว้อีกแล้วจ้า หมกเอาหมกเอาเลยเนาะ ไป พี่น้องข่อยมาเจอเห็ดอีกแล้วจ้า เห็นนะอากาศแห้งๆ เห็ดก็มีพวกละเห็ดแห้งจ้ะพี่น้อง นี่อยู่ข้างกันก็มีจ้ะนี่ แต่อยู่ใต้มอดคันบ่บ่หือก็บ่เห็นดอกเด้อนี่ พุ่นล่ะพุ่น มีหอดพุ่นทางพุ่น เห็นบ่ พุ่นล่ะ พุ่น ดอกงามๆจ้ะ เก็บเห็ดก่อนเด้อจ้า เก็บแล้วเนาะ ทาอีหยังล่ะ <laughs> เห็ดงามๆ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อที่อันให้กำลังใจกับอวยพรมามื้อนี้ก็เอาขาเห็ดมาทิมคือเก่าละจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันสัมภาระหลายคือเก่า ก็หนักอันขาเห็ดนำเพราะว่ารอบอันรอบที่แล้วนั่นเอาไปหลายจ้ะได้เห็ดหลายอยู่นี่ ดอกงามๆขาอวบๆ อุ้ยหือออก จ้ะ ปานเอา อันน้องเล็กบอกว่า พี่ฝนเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ตอนไหนมีเห็ดให้เก็บตลอดเลย <laughs> บ่ได้ปลูกดอกจ้าแต่ว่า อันมันอัน บอกว่าจังใดล่ะมันมัน มันโชคดีเนาะผ่านมาพอดีเห็นพอดีจ้ะ ดอกงามๆโอ้ย ขายาวๆ แยกกันพี่ดาวไปทางนึง คนละฝั่งจ้ะแบ่งกัน คือให้เราเลือกเราเลือกสิไปทางพุ่น พี่ฝนก็เลยมาทางนี้จ้ะบ่ต้องไปน้ำกันมาสิญาติกันเนาะ แล้วพี่ฝนก็สิถ่ายวิดีโอบ่ได้น้ำ กันมาเพราะว่าเรา คันเว้าอีหยังมันนั่น เข้าวิดีโอกะลงคลิปบ่ได้ บางเทื่อถ่ายไป หลายนาทีแล้ว ก็ลงบ่ได้เราบ่ฮู้ว่าพี่ฝนอัน ถ่ายคลิปอยู่แล้วก็เว้าขึ้นมาก็เลย มันตัดออกบ่ได้นะเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปนั้นก็เสียไป จ้ะ เห็นแต่หัวน้อยๆนั่นน่ะขายาวอยู่เด้อนี่ พุ่นล่ะ ขาตันๆน้อยๆอันนี้น้อยโพดก็จงไว้ให้ ถึกฝนเนาะเดี๋ยวฝนสิตก ถ้าฝนมา เก็บอีกก้อน จ้ะ ถ่ายรูปก่อนเด้อ นี่ อืมงามเนาะ คันถือฝนเหลืองๆเนาะ คือสีแบบ ประทับใจเลย งามอีหลี งามโปดงามโพ เราเก็บเห็ดเงียบเลยเราบ่เอิ้นเลย <laughs> มื้อนี้ฮ้อนจะสามสิบกว่าองศาสามสิบเอ็ด เขาก็ ทางการก็ เตือนว่ามื้อนี้สิฮ้อนหลาย เข้าป่าเข้าหยังก็ให้พกน้ำพก อันใส่เสื้อผ้าดีๆก็บอกมันสิฮ้อนจ้ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด คนเข้าป่าเก็บเห็ดจ้า เจออีกแล้วพูนพูนพูน เก็บก่อน กิ่งไม้ก็หักง่ายแท้เปาะ ยุงเริ่มมาแล้วจ้ะ ไปอีกก่อนเด้อ นี่จ้ะพี่อ้วน โอ้บ่ได้แล้วจ้ะ ข้างในกว้าง นี่อ่ะคันบ่เชื่อเอาเบิ่งรถนี่ กินเอาหัวมันเนาะ เอาไปเก็บแล้วก็ได้ แล้วจ้านี่ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่อยู่จ้ะดอกใหญ่อยู่ กูล่ะเห็นบ่ นู่น แม่นเบิดเลย เก็บก่อนจ้ะ เสียงหอบ เมื่อยง่ายจ้ะแดดมันร้อน เสียงอันสัตว์ป่าแตกตื่นจ้ะพี่น้องเอ้ยข่อยก็ตื่นนำเสียงฮ้องกากๆอยู่เพราะว่า อันเขาเริ่ม ออกอันล่าสัตว์กันแล้วจ้ะ เขาไล่มาทาง นี่เนาะเออ เขาไล่มาทางใดเขาก็ สัตว์กันแล่นหนีออกมาจาก ทางเพิ่นอยู่เนาะ แดดร้อนๆทุกปีเขาสิออกเดือนตุลา ปีนี้คือออกไว้บ่หู โอ้ย โอ้ยเสียงหอบพี่น้องเอ้ย <laughs> หอบก็ข่อยแน่อยู่อยู่ในหู จกกันเด้อ จกเห็ดก่อนจ้าปาดขาไง ขาไงก็รอพูดล่ะ บื้ย เออเออเออ พูดล่ะ เห็นบ่ ก็มีดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นสลับกันไปจ้ะ ดอกน้อยๆก็เหลือไปเนาะไม่ต้องเก็บ ถ้าขึ้นเป็นพวงอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บ แบบเก็บเป็นปุ่มแหละ เก็บแยกดอกไม่ได้หรอก หวานคือเก่าละพี่น้อง อันนั้นดอกน้อยก็เอาเอาดอกเดียว อากาศแห้งก็เก็บแบบแห้งๆเลยละเนาะ มันแห้งหลายมันก็กรอบจ้ะ จับแห้งก็หลุด เห็นบ่ จับเบาๆก็หลุดมือ เอาใจยากยากได้เห็ดนี่ จับแห้งก็บ่ได้ แตกหมด อ่ะ ดึงยามาซื่อๆก็ได้ เห็นบ่ ทางนี้บ่ได้ย่างมาโดนละ บ่นี่ ดึงยาขึ้นซื่อๆก็แตก ออกมาเป็นกระจุกอันนี้จักมียังมาเหยียบพูดนะ เหยียบแตกหมดเลย คุณ พอได้เห็นบ่ จับเบาๆก็แตกอยู่อุ้ยจังแม่นบอบบางเหลือเกินเห็นบ่นี่ เออ เสียเวลาคักจ้ะ หญ้าเป็นเส้นๆยังสีดึงขึ้นมากนี่ หมวกมันแตกหมดเลย บ่ อืม นี่จ้าพุ่นเดพุ่นเด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาจ้ามาจ้าเก็บกันจ้าเก็บกัน แห้งๆ เก็บเอาดินไปน้ำตอนกลับมาเก็บเห็ดก็เอา เอาขาเห็ดมา คืนให้เจ้าของเขาเนาะ คืนให้ปลาคือเก่า จ้าเก็บโหลด นี่ แห้งๆเก็บง่ายอยู่จ้ะ อืม นี่ล่ะนี่ล่ะเจอมองคุณอีกเดี๋ยวเดี๋ยวง่ายง่ายง่าย เก็บมองคุณ นี่จ้ะ ข้างๆกันนี่ล่ะ อืม อันนี้ หมวกบางๆจ้ะ เปียกอยู่เด้อันนี้คือบ่แห้ง มันได้ห่มหรือว่าจั่งใดบุ นี่ข้างๆกันก็มีอีก นี่จ้ะเห็นบ่ นี่ เก็บมันโลด เก็บมันโลดเนาะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนี่ เป็นกระจุกเลย โอ้ยยุ่งก็ยุ่งพี่น้องเอ้ย ยุ่งหลาย ตามทางก็ขึ้นเนาะเห็ด พุ่นเห็นปะ นี่ นี่จ้ะ ขึ้นตามทางก็มีเห็ด คนคือสิบ่มาโดนแล้วล่ะเนาะหมองนี่ แห้ง กักสากอยู่พี่น้องเอ้ย ได้แล้วล่ะจ้ะถังหนึ่งพี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวก็สิย่างต่ออีกละ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน